หน่วยคุ้มกันของเหอซวนได้เข้าสู่ค่ายแม่น้ำทมิฬแล้ว
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะน้องชาย
องค์ชายรองเหอซวน
ทำไมจู่ๆพี่รองถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ท่านพ่อให้ข้ามาที่นี่เพื่อเรียนรู้จากเจ้า แต่ว่าที่นี่แย่มากจริงๆ มีอะไรสนุกๆให้ทำแถวนี้บ้างไหม พวกเรายังต่อสู้กับเผ่าปีศาจ มันอันตรายมากเลยนะ อย่าเดินไปเดินมาจะดีกว่านะ ก็ได้ ถ้าเจ้าไม่บอกข้าว่ามีอะไรสนุกบ้าง ข้าก็จะไปหาด้วยตัวเอง ไปหาอะไรสนุกๆทำเถอะนะ เจ้าโดนเผาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เจ้าเป็นใครกันแน่
แค่อยากจะกินเจ้า
อย่าตามข้ามานะ การที่ได้พบกับผู้หญิงที่ไม่รู้จักในสถานที่เช่นนี้ ถือเป็นเรื่องไม่คาดฝันเลยนะ การมีอะไรกันหมายถึงการเป็นคู่ครอง และข้าไม่ต้องการเป็นคู่ครองกับผู้หญิงที่มีสถานะต่ำต้อยเช่นนี้ นั่นเจ้าจะไปที่ไหน ชะ เป็นผู้หญิงที่แปลกจริงๆนะ พี่รอง เกิดอะไรขึ้นกับท่านหรือ ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆมันก็คันและก็เจ็บปวดมาก มันกำลังจะฆ่าข้า ไม่ต้องกังวลนะ ข้าจะหาทางออกได้แน่ เจ้าพี่ชายบ้าคนนี้ ข้าจะต้องรบกวนผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย ท่านหวนหวน ดูสิ ส่วนที่แย่ที่สุดของเขาอยู่ที่นี่ มันกำลังเน่าเปื่อยแล้ว
ฉันสามารถช่วยบรรเทาอาการได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น ไม่มีทางรักษาได้
ข้าได้ส่งคนไปตามนักบวชมาแล้ว แค่ช่วยรักษาชีวิตเขาไว้ก่อนสัก2-3 วัน จนกว่าท่านนักบวชจะมาถึงนะ
ก็ได้ ฉันจะอยู่ที่นี่สัก2-3 วัน และจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเลย
หวนหวน เจ้ายุ่งอยู่ทั้งวันเลยนะ พักสักหน่อยแล้วก็กินอะไรบ้างเถอะ
ขอบคุณนะ อร่อยจังเลย
ช้าๆก็ได้ยังมีอีกเยอะเลย เจ้าทำอะไรของเจ้า
อร่อยจังเลยนะ ก็กำลังกินเนื้อสัตว์อยู่ยังไงล่ะ มานั่งร่วมกับเราไหมล่ะ เนื้อหมักของป่ายตี้นะ อร่อยมากเลยนะจะบอกให้ ลองชิมดูสิ
ขอบคุณนะ ข้าจัดการเองได้
ฉันคิดว่าซวนเว่ยให้ความรู้สึกเหมือนพี่ใหญ่ ป่ายตี้ เธอคิดว่าไงเหรอ ฉันอยากให้ซวนเว่ยและป่ายตี้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น แต่ป่ายตี้ดูเหมือนไม่สนใจที่จะคุยกับซวนเว่ยเลยนะ ทำไมเธอถึงไม่คุยกับท่านซวนเว่ยเลยล่ะ
แล้วทำไมข้าจะต้องคุยกับเขาด้วย
เธอไม่สงสัยบ้างเหรอว่าเขาอาจจะเป็นพี่ชายของเธอก็ได้นะ คุยกับเขาบ่อยๆนะ บางทีเธออาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้
ดูเหมือนว่าเจ้าจะสนใจส่วนเว่ยมากเลยนะ เจ้ารู้อะไรบางอย่างมาหรือเปล่า
ฉันก็แค่พูดไปงั้นๆเลยนะ นอนเถอะนอนเถอะ
เสียงดังมาจากประตูข้างๆ ข้าจะออกไปดูสักหน่อย เจ้าอยู่ที่นี่นะ
ได้ ใครนะ?